สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับฝน Rainy Season อีกแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้น่าจะ work from home กันเหมือนฝนแหละซึ่งฝนเนี่ยก็ช่วงนี้ทำงานที่บ้านนะคะมาประมาณ2อาทิตย์แล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะก็ไม่ต้องเดินทางตอนเช้าอะไรเงี้ยไปเจอรถติดหรืออะไรเงี้ยก็เอาเวลาตรงนั้นนะคะมาบำรุงผิวเพิ่มขึ้นนะดูแลตัวเองมากขึ้นวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตสกินแคร์เหมือนเช่นเคยแต่ว่าสกินแคร์วันนี้มีความพิเศษสุดๆเพราะว่าเขาเป็นเวชสำอางระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคนซึ่งจะบอกว่าดิฉันก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะก็เททุกทริปแต่ไม่เป็นไรค่ะถึงเราจะไม่ได้ไปแต่เราก็ใช้ product จากญี่ปุ่นได้นะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นอกจากจะเป็นเวชสำอางระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้รับการยอมรับนะคะแล้วก็การแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังที่โรงพยาบาลชั้นนำในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะซึ่งตัวที่ฝนลองเนี่ยจะเป็น2ตัวนี้เดี๋ยวฝนเอาให้ดูก่อนนะคะนี่จะเป็น2ตัวนี้เลยนะคะก็คือจะเป็นโลชั่นน้ำตบนะคะเป็นเซรั่มนะคะที่มีความเข้มข้นสูงนะคะแล้วก็2ตัวนี้ฝนได้ทดลองใช้มาประมาณ2สัปดาห์แล้วก็เห็นผลค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ตอนที่ลองใช้2ตัวนี้ฝนหยุดใช้ตัวอื่นเลยนะคะอยากลองว่าเฮ้ยแบบก่อนและหลังใช้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันเห็นผลชัดแค่ไหนนะก็เดี๋ยวฝนจะมาอธิบายรายละเอียดของแต่ละตัวนะคะว่าเขาใช้ยังไงแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นยังไงนะคะก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกด subscribe ช่อง Rainy Season ให้ฝนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโออื่นนะคะไปพร้อมแล้วไปดูกัน ซึ่งแบรนด์ที่ฝนจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็จะเป็นของแบรนด์ M-DEAR นะคะก็อย่างที่บอกไปจะเป็นโลชั่นน้ำตบกับตัวเป็นวิตซีนะคะซึ่งจะบอกว่าของ M-DEAR ตัวนี้
จุดเด่นของเขาก็คือช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ฟื้นฟูบำรุงผิวคล้ำเสีย เผยผิวใหม่ให้สว่างใสไร้จุดด่างดำค่ะ
ตัวแรกนะคะก็จะเป็นน้ำตบตัวนี้ค่ะเป็น M-DEAR Renew Lotion Bright ตัวนี้นะคะจะบอกว่าเนื้อเขาว่าบางเบามากทุกคนเดี๋ยวฝนลองเทให้ดูเนื้อเขาจะอีกนิดนึงคือจะเป็นกึ่งๆเนื้อน้ำแล้วว่าแต่ว่าทาไปแล้วเนี่ยให้ความชุ่มชื้นดีมากเลยอย่างตัวนี้เขาก็แบบว่าจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสลดจุดด่างดำนะคะแล้วก็เหมือนลดการเกิดสิวเสี้ยนใหม่กระชับรูขุมขนด้วยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะคืนความแข็งแรงให้กับผิวด้วยนะคะซึ่งจะบอกว่าอันนี้ใช้แล้วผิวค่อนข้างยืดหยุ่นดีมากเลยอะแบบตอนเช้ามาแบบหน้าแบบอิ่มฟูมากเหมือนได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอก็เนี่ยค่ะเนื้อเขาจะเป็นสัมผัสแบบนี้เนี่ยอันนี้คือซึมไปแล้วแล้วก็ texture ที่อยู่บนมือเนี่ยเนื้อสัมผัสบนมือเนี่ยคือไม่เหนียวเหนอะหนะและมันแห้งไปแล้วแหละแล้วก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นด้วยมันจะมีความแบบยืดหยุ่นนิดๆอะอันนี้คือดีมากอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็ยังมีผสานพวกสารสกัดหรือว่าคุณสมบัติส่วนประกอบต่างๆอีกค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวฝนเล่าให้ฟังนะอย่างตัวแรกนะคะเขาก็จะเป็นมีตัว HH นะคะ Oligopeptide 1 นะคะเขาจะช่วยเรื่องฟื้นฟูสภาพผิวที่เสื่อมสภาพแล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Active Chromosome 11 นะคะช่วยซ่อมแซมในส่วนของ DNA ที่ถูกทำลายจากรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะให้กลับมากระจ่างใสยิ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น Licorice Extract นะคะเป็นสารสกัดจากชะเอมเทศที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบแล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ลดจุดด่างดำต่างๆ อย่างที่บอกไปนะคะ อย่างน้ำตบตัวนี้นะคะ ก็ใช้ง่ายมากค่ะ ฝนใช้เป็นแบบตอนเช้ากับตอนเย็นเลยนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จนะบำรุงก็คือฝนจะใช้เป็น2รอบนะคะ เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสแบบเร่งด่วนนะคะฝนก็จะหยดรอบแรกค่ะ แล้วก็ตบเข้าไปทั่วๆก่อนนะคะ ในทั่วหน้าก็คือเริ่มจากแก้มแล้วก็ไปที่ทีโซน แล้วก็ใช้วิธีการลูบเขาขึ้นนะคะ ก็อย่างภาพที่ฝนให้ดูกันนะ ทีนี้รอบ2เนี่ยเราก็ซ้ำไปอีกรอบนึงสัก 2-3 หยดนะคะ ตบกลับเข้าไปตรงจุดด่างดำที่เราค่อนข้างกังวลค่ะ แล้วก็ค่อยๆกระจายออกไปทั่วใบหน้านะคะ ฝนทำแบบนี้ซ้ำนะคะ ครั้งละ2รอบนะคะ ก็คือเช้า2รอบเย็น2รอบนะ โดยใช้น้ำตบตัวนี้นะคะ มาต่อกันที่วิตามินซีนะคะ ตัวนี้จะเป็น M-DEAR VCIP White Serum อย่างวิตามินซีเข้มข้นตัวนี้นะคะ เขาก็ยังมีการผสานคุณค่าจาก VCIP นะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นวิตามินซีที่สามารถละลายได้ในไขมันถึง 20% นะทุกคน เนี่ยเนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เขาจะช่วยในการดูดซึมวิตามินซีเข้าผิวนะคะ ได้มากกว่าวิตามินซีทั่วไปด้วย ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสจุดด่างดำนะคะ พร้อมทั้งยังกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็รักษาน้ำหล่อเลี้ยงของผิวเรานะคะ ให้คงความสมดุลเอาไว้ด้วยทำให้ผิวเรานะคะ ดูฉ่ำน้ำสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เขายังมีส่วนผสมอีกหลากหลายที่สำคัญเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะ ตัวแรกเนี่ยเป็น Emblica Extract นะคะ มีสารสกัดจากพวกมะขามป้อมอินเดียที่อุดมไปด้วยวิตามินซีจากธรรมชาติ ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Licorice Extract นะคะ เป็นสารสกัดจากชะเอมเทศที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ แล้วก็ยับยั้งสร้างเม็ดสีเมลานิน ลดจุดด่างดำ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Lipider PMB นะคะ ช่วยในการกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็ลดการสูญเสียน้ำให้กับผิว แล้วก็ยังช่วยลดความหยาบกร้านของผิวได้ดีอีกด้วยค่ะ อย่างวิธีการใช้นะคะ ก็ง่ายเหมือนกันฝนจะใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก็คือจะกดมา1ปั๊มนะคะ ใช้ที่หน้าแล้วก็ที่ลำคอด้วย โดยการที่ฝนเริ่มจากแก้มก่อนเหมือนกันนะคะ อันนี้ตามคำแนะนำของแบรนด์นะคะ เริ่มจากแก้มนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆแทบตามที่โซน แล้วก็ค่อยๆนวดเขาเหมือนย้อนขึ้นนะคะ ย้อนรูขุมขนขึ้นไปตั้งแต่คางขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้ผิวเรากระชับขึ้น ส่วนที่เหลือๆนะคะ ผมก็จะมาทาที่คอแบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์2ตัวจาก M-DEAR ที่ฝนพูดไปเนี่ย ใครที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ทั้ง2ตัวนี้ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเกิดอาการแพ้หรือคันนะ เพราะว่าอย่างฝนเป็นคนที่แพ้ง่ายนะ ก็ไม่แพ้จ้า ไม่เป็นผื่นแดงอะไรเลย คือในฝนเทสก่อนใช้ แล้วก็ใช้จริงมาอีก2สัปดาห์นะคะ ถือว่าผิวแข็งแรงขึ้นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของเขานะคะ จะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ สารเติมแต่งสีต่างๆ แล้วก็ mineral oil นะคะ แอลกอฮอล์ แล้วก็พาราเบนค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แบรนด์บอกมาก็คือ ถ้าอยากให้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ เราก็ควรใช้น้องเขาคู่กันนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราอะค่ะดียิ่งขึ้นนะ ซึ่งอันนี้ฝนใช้มาก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ค่อนข้างน่าพอใจแล้วก็ดีมากๆเลย ค่ะ จากที่ลองใช้ไป 2 สัปดาห์นะคะ ผลลัพธ์เนี่ยเดี๋ยวฝนจะขึ้นรูปเทียบให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยเป็นยังไง อย่างตัวน้ำตบเนี่ยฝนใช้ 2 รอบด้วยกันนะคะ รอบแรกเนี่ยผมก็จะใช้แค่แบบเบาๆกดๆก่อน แล้วก็รอบ 2 หยดซ้ำไปอีกรอบนึงนะคะ ฝนรู้สึกว่าผิวฝนรู้สึกอิ่มฟูแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นหน้ากระจ่างใสขึ้นทั้งๆที่ฝนนั้นนอนดึกมากทุกคนแบบ ช่วงหยุดนี่คือตีหนึ่งตีสองเพราะว่าดูซีรีส์เกาหลีหนักมากนะคะ แต่ตื่นมาหน้าเราก็ไม่ได้ดูโทรมหรือว่าหมองคล้ำเหมือนโดนของขนาดนั้นนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วผิวมันก็ดีขึ้นจริงๆเงี้ยนะมันก็หน้ามันก็ดูเคลียร์ขึ้นนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเซรั่มวิตามินซีตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวที่ชอบมากๆ เพราะว่าฝนเนี่ยจะค่อนข้างมีจุดด่างดำจากพวกรอยสิวที่เราชอบไปแกะเขาอะแล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้เข้าคลินิกด้วยนะ ก็จะต้องหาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาช่วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นรอยกระเล็กๆตรงช่วงข้างแก้มค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาจางลง แต่มันอาจจะยังไม่ได้หายไปฝนรู้สึกว่าอาจจะต้องใช้เขาต่อเนื่องไปอีกสักเดือนถึง2เดือนนะผลลัพธ์น่าจะดีกว่านี้นะ แต่ถามว่าความพึงพอใจที่ฝนลองมา2สัปดาห์เนี่ยดีไหมฝนรู้สึกว่าค่อนข้างโอเค ผิวมันเคลียร์ขึ้นมันไม่หมองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรอยกระรอยจุดด่างดำมันจางลง ซึ่งอยู่บ้านฝนไม่ได้แต่งหน้าเลยทุกคนอยู่แบบหน้าสด ซึ่งตอนนี้ก็ชินแล้ว ไปไหนมาไหนแถวนี้ก็คือใส่แมสแล้วออกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คือจะเป็นผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ ที่ฝนมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่เล่าให้ฟังกันไปนะคะ จากแบรนด์ M-DEAR ทั้ง2ตัวเนี่ยฝนก็ได้ทดลองใช้อย่างจริงจังมานะคะ ประมาณเต็มที่เลย 2 สัปดาห์นะคะ ทดลองใช้จริงๆ แล้วก็เก็บภาพ before after มาให้ดูกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อของใครอีกหลายๆคนนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือผลลัพธ์แต่ละคนนะคะ อาจจะแตกต่างกันไปนะว่าเฮ้ยสภาพผิวเราปัญหาผิวเราเป็นแบบนี้เราอาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ฝนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ